Kitchen Me สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอบฟักทองญี่ปุ่นด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เราก็นำฟักทองญี่ปุ่นนะคะ มาทำความสะอาดเนาะ เพื่อนๆสามารถใช้ฟักทองไทยก็ได้นะคะ นำมาหั่นชิ้นตามชอบเลยนะ แต่แนะนำว่าอย่าบางหรือหนาเกินไปนะคะ ถ้ามันบางมากๆเวลาอบแล้วมันจะแห้งทำให้ไม่น่ากินค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเตรียมหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เรารองด้วยกระดาษรองอบนะคะ อันนี้หาซื้อได้ตามออนไลน์ได้เลยนะ ใครสนใจดูลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะวางฟักทองของเราลงไป จากนั้นให้เราใช้น้ำมันสเปรย์นะคะ เป็นน้ำมันมะกอกนะ ฉีดให้ทั่วๆค่ะ หรือว่าจะใช้น้ำมันอื่นก็ได้ แต่ใช้แปรงนะคะ จุ่มเล็กน้อยแล้วก็ทาทา เราโรยด้วยงาขาวกับงาดำ เป็นงาดิบนะคะเพื่อนๆ พอโรยทุกอย่างเสร็จแล้วก็ให้เรากลับด้านแล้วทำแบบเดิมอีกครั้งค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาไปใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ เราอบสัก สามสิบ นาทีดูก่อนนะคะเพื่อนถ้ามันยังไม่สุกค่อยเพิ่มเวลา อุณหภูมิเราใช้แค่ หนึ่งร้อย องศานะคะ พอครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วปรากฏว่ามันยังไม่ค่อยสุกนะคะ เพื่อนๆสังเกตได้จากกลิ่นจะไม่ค่อยหอมมากนะ แล้วก็เอาส้อมจิ้มดูก็ยังรู้สึกว่ามันแข็งๆอยู่นิดๆ เราก็เลยจะอบต่ออุณหภูมิเท่าเดิมนะ แต่ใช้เวลาน้อยลงนะคะ สัก สิบห้า นาที เวลาอบนะคะ เราจะดูด้วยว่าความหนาของฟักทองมันเท่าไหร่นะ ถ้าหนามากกว่าที่ในคลิปนี้ก็ต้องเพิ่มเวลานะคะ หรือว่าจนกว่ามันจะสุกตามที่เราต้องการ อันนี้พอเราเพิ่มเวลารอบที่สอง สิบห้า นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ สุกดีแล้วเนาะ จากนั้นก็นำไปจัดใส่จานได้เลยค่ะ สีสวยน่าทานมากเลยนะคะเพื่อนนี่เลยเดี๋ยวเราจะ บิให้ดูนะคะ ข้างในเขาก็จะเป็นลักษณะแบบเนื้อฉ่ำๆนะคะ ใครมีฟักทองอยู่ที่บ้านลองทำดูค่ะ